ไว้ออกัส แล้วก็เงินจะหล่อขนาดไหนกับ
ฮะ อืม
Instyle เชิญชมเลยครับ
เชิญครับ
แท็กทีมกันมาป่วนนิตยสารในเครืออมรินทร์ของเราอีกแล้วนะครับสำหรับเหล่านักแสดงตัวแสบขวัญใจสาววายนั่นก็คือสี่หนุ่มจากซีรีส์ Love Sick รักวุ่นวัยรุ่นแสบที่งานนี้ทั้งสี่หนุ่มนะครับต้องมาใส่สูทสุดเนี้ยบขึ้นปกนิตยสาร Instyle แถมยังต้องโพสท่าให้เนี้ยบอีกแต่ไม่รู้ว่าชุดสูทเท่ๆแบบนี้จะกลบความแสบและก็ความซนของเด็กผู้ชายในตัวเขาได้หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับออกัสวชิรวิทย์ครับ
ผมงานอนุภาสครับ
ครับก็มาถ่ายปก
Instyle ครับ
คอนเซปต์ก็เป็นเด็กเด็กผู้ชายครับจับเด็กผู้ชายมาใส่สูทครับก็ยังไงก็ยังหลงเหลือความเป็น
นะฮะ
เด็กผู้ชายอยู่เขายังมีความซุกซนอะไรอย่างนี้อยู่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กัน
ครับของผมก็ เห <laughs> มือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยของเงินก็
เป็นไรฮะ
มาฟอยครับเหมือนมาฟอย
โอเคมาฟอยนะฮะ
bad bad
เป็น bad นิดนึง
ปกติเจอกันบ่อยครับแต่ว่าช่วงนี้หลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอครับแบบเพิ่งสอบเสร็จกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยจะยังไม่ค่อยได้เจอก็นี่ได้มาเจองานนี้ครับก็เมาส์แหลกลานครับสี่คน
ครับก็อ่าฝากหนังสือ Instyle ด้วยนะฮะครับเมื่อกี้เป็นมุกนะครับไม่ต้องตกใจฮะ
ครับก็ฝากอะไรนะนิตยสาร Instyle ครับ
ใช่ครับ
ก็ ครับจะเจอแฮร์รี่พอตเตอร์กับ
กับบอยนะฮะก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ
ส่วนอีกสองคนนะครับที่ถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่ฟินตัวหลักของบ้าน Love Sick นั่นก็คือหนุ่มกัปตันและก็หนุ่มไว้นั่นเองนะครับที่ดูเหมือนว่ากระแสคู่จิ้นของทั้งคู่นั้นไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยวันนี้ต้องมาทำงานร่วมกันอีกครั้งพวกเขาจะแกล้งอะไรกันหรือเปล่าเราลองไปติดตามกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันชลธรครับ
ผมไว้นวัดผู้หมวดที่งามครับ
วันนี้มาถ่ายนิตยสาร Instyle ครับผมภายใต้คอนเซปต์ว่าเออเป็นเด็กครับ แต่มาใส่
เสียแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แต่ง <laughs> แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ครับ แต่ก็ยังคง keep look ของความเด็กความซนไว้อยู่ครับ ก็คึกคืนครับ วันนี้คนเยอะพอสมควรเลยครับ ก็สนุกสนานเหมือนเดิมครับ ผมปกติก็เราก็ไปถ่ายด้วยกันสี่คนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ก็สนุกสนานเหมือนเดิมครับเพราะเราก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ ก็ฝากนะ ฝากด้วยนะครับก็ พวกเราสี่คนได้ถ่ายนิตยสารนะครับแล้วก็ซื้อกันเยอะๆนะครับรับรอง ทีเด็ดครับ
เห็นบรรยากาศบางส่วนไปแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนิตยสาร Instyle ฉบับปกเด็กผู้ชายวัยแสบทั้งสี่คนนี้อย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญอย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆทั้งสี่คนด้วยนะครับ